Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
เธอนี่นะ เจ้าสมบัติแสนดื้อของข้า ชวนให้ต้องเป็นห่วงจริงๆ ข้าได้แบ่งพลังของข้าให้เจ้า เพื่อให้เจ้ามีพลังที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป ทั้งหมดนี้เพื่อให้เจ้าคอยปกป้องภาชนะของราชาสีแดง อย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ ถึงจะไม่รู้ว่ายายแมลงตัวน้อยนั่นคิดจะทำอะไรกับสมบัติของข้า แต่ดูท่าคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆใช่ไหม ข้าไม่ชอบแก ข้าได้ช่วยเจ้าจัดการมันไปแล้ว เพราะงั้น จงปกป้องภาชนะของราชาสีแดงให้ดีล่ะ แน่นอน ข้าเชื่อว่าเจ้าจะพยายามอย่างสุดความสามารถ ข้ารับรู้ถึงความตั้งใจของเจ้า แต่ความตั้งใจอย่างเดียวยังไม่พอ เพราะว่าอังคนนั้นเป็นส่วนสำคัญในแผนของพวกเรา งั้นข้าไปก่อนนะ คราวหน้าอย่าปล่อยให้หมาแมวที่ไหนก็ไม่รู้ บุกเข้ามาในบ้านของเราได้ง่ายๆอีก
มีอะไรหรอ
รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆ
ทำไมพวกนายถึงหยุดเดินล่ะ
ใช่ๆ รีบตามมาสิ ข้างหน้ายังมีอะไรน่าสนุกอีกเยอะเลย
ไปกันต่อเลยไหม คุณหัวหน้าทีม
ไปกันเถอะ
เอฟเฟกต์การพรางตัวยังดำเนินอยู่ เอฟเฟกต์การพรางตัวหมดเวลาแล้ว
ดูผู้หญิงคนนี้สิ เธอกำลังทำอะไรอยู่
ช่างเป็นผู้หญิงที่สวยอะไรเช่นนี้ ท่าทางของเธอเหมือนกำลังแสดงโชว์อะไรอยู่
เธอกระอักเลือดแล้ว
ไม่จริง การโจมตีทางจิตใจโดยตรงงั้นเหรอ นี่มันอะไรกัน ใครกันที่เข้ามาในภาพมายาของฉันได้
เกิดอะไรขึ้น
เธอหายไปแล้ว
เคลื่อนย้ายมิติ
เทอริน่า เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ
ฉันถูกโจมตีทางจิตอย่างรุนแรง แกนจิตของฉันได้รับบาดเจ็บสาหัส หัวของฉันปวดแทบจะระเบิด ฉันต้องรีบทำการฟื้นฟูจิตทันที ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายที่ชื่ออาง หรือผู้หญิงที่ชื่อหลิว พวกมันทั้งคู่ ราวกับมีเทพหรือปีศาจคอยปกป้องอยู่ข้างกาย ฉันในตอนนี้ยังไม่สามารถวิเคราะห์ได้เลย ทีมนั้นพวกเขาเป็นใครกันแน่
Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ